สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับสำหรับหุ้นไทยจะมีให้ชมวันละวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับ หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับ อันนี้ก็รอบเที่ยง รอบเที่ยงนี้ก็จะออกเวลาเที่ยงครึ่งนะ เป็นเลขของช่องเก้านะ บางท่านก็ถามว่าเอาไปเล่นตลาดได้ไหม ได้นะครับ ได้แต่ได้นะ ตลาด เพราะว่าสังเกตดูมันจะไปตลาดด้วย ถ้ามันไม่มาอันนี้มันก็จะไปตลาด คือเวลามันจะลัดลั่นไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ เลขมันก็จะขยับไปนิดหน่อยประมาณนี้ ก็โอเค สามารถนำไปใช้กับ หุ้นตลาดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ช่องเก้า ช่องเก้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่ะ เราเข้ามาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ รอบเที่ยงนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะ เขาเลือกที่ศูนย์กับหนึ่งนะ อ่า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ นะครับ อืม สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะครับ อืม ศูนย์ หนึ่ง อ่า ขอเน้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ขอเลือกที่ข้างหน้านะครับ ครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ ส่วนชอบค่อยจัดนะครับ อ่ะ จดไปค่ะนี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด ครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก อ่า รูดวิ่งที่หนึ่งนะครับ ครับ อืม นี่นะ ตัวนี้เด่นนะครับ ตัวนี้เด่นนะครับ ครับ หนึ่ง วิ่งดูนะครับ ใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะ อันนี้ชุดวินนะครับ ใครชอบอันนี้ก็เอามาใส่นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอเน้นที่หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จึ๊ก อ่า ครับ ตามนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยละ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ ออกเที่ยงครึ่งนะ ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ครับ จดไปนะครับจดไปนะ จดไปจดไปนะไม่ใช่จดมานะอ่าครับ ตามนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี แนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสวัสดีครับทวีโชคทวีสุขนะครับ สวัสดีครับ